วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ทำสูตรบำรุงบอนสีกันนะคะว่าทำยังไง แล้วเอามาใช้ยังไงให้เขามีแตกกอแล้วก็เยอะแบบนี้กันนะคะเพื่อนๆนี่ทุกต้นเลยนะคะ ก็ใช้สูตรนี้มาตลอดนะคะเพื่อนๆ คือ เป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ ก็คือให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะอาจจะเร็วนิดนึงนะคะเพื่อน ว่าทำยังไงนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ บางต้นวันนี้ยังไม่ได้ตีน้ำนะคะก็เลยอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็เริ่ม แตกออกมาแล้วนะคะเนี่ยคือ ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ แบบนี้หมดเลยนะคะเพื่อนคือทุกกอนะคะ แค่3สิ่งนี้ นะคะ แค่3สิ่ง ทำให้บอนสวยยกสวนค่ะ นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูสูตรกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ว่าจะได้กอใหญ่แล้วก็แตกแบบนี้นะคะ เคล็ดลับอะไรไปดูกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ และนี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ มีอันนี้นะคะ แล้วก็คืออันนี้นะคะผงชูรสนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยว่าทำยังไงนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะอาจจะยังไม่รู้นะคะน้ำนะคะ น้ำ2 ลิตรนี่ก็ได้แล้วแต่กะเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆจะทำเยอะไหมนะคะแต่ถ้าสำหรับไข่1ใบเนี่ยเราใช้สัก2ลิตรนะคะ ใส่2ลิตรเลยนะคะ น้ำอะไรก็ได้ไม่ต้องน้ำสะอาดเยอะนะคะเพราะว่า น้ำเป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็ไข่ นะคะ ไข่ก็คือเราตอกลงไปเลยนะคะว่าทำยังไงนะคะ อันนี้ก็คือขยับไปนิดนึงนะคะเพื่อนจะได้เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เปลือกมันเราจะใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะแต่วันนี้ไม่ใส่นะคะเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่เห็นกันนะคะ จากนั้นเราก็ตีไข่เลยนะคะใช้ช้อนเล็กก็ได้ค่ะพอดีหยิบช้อนอันนี้มา ก็คือ เอาที่เลือกสะดวกนะคะเนี่ยค่ะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเทลงไปเลยนะคะ สูตรนี้เลยนะคะเพื่อน คือ สูตรง่ายๆที่เลี้ยงบอนสวยได้ยกสวนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย สูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆบางที แล้วก็สั่งอันนี้ 2-3 ช้อนนะคะใส่ไปเลยนะไข่ นี่3ช้อนนะคะ ไข่1ฟองนะคะ ผงชูรส3ช้อนใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นก็อันนี้นะคะสำหรับตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจะมีตัวอื่นก็ได้นะคะเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังไม่ว่าตัวไหนก็ได้นะคะแต่ตัวนี้พอดีซื้อมากินแล้วมันเหลืออยู่นะคะ แล้วก็มันใกล้จะหมดอายุเลยเอามาทำคลิปนี้ให้เห็นกันนะคะ อันนี้ก็ถ้าเป็น สัก3ช้อนกินข้าวนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าใส่เยอะได้ก็ดีเหมือนกันนะคะเข้มข้นนะคะ แต่ว่าตามสูตรก็ต้อง3ช้อนนะคะ จากนั้นก็คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ <laughs> รู้สึกลิ้นจะพันแล้วนะคะตั้งแต่มาเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ก็อย่าว่ากันนะคะบางครั้งก็ ตลกไปบ้างอะไรไปบ้างจะได้ไม่เครียดกันนะคะคนดูคลิป พอเราทำแบบนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เวลาวิธีการที่เราจะรดทำยังไงนะคะ ทำยังไงเลือกต้นไหนที่เราสมควรจะใส่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเลือกต้นไหนนะคะเราก็ตักตัวนี้ลงไปเลยนะคะ เอาไปเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเลือกต้นไหนที่สมควรจะใช้กับ อันนี้นะคะและมาดูกันนะคะว่าต้นไหนที่สมควรจะใช้น้ำอันนี้นะคะ ต้นนี้ก็เขายังแข็งแรงอยู่นะคะเพิ่งทำนะคะ ก็ เนี่ยค่ะถ้าเหมือนต้นนี้คือ ต้นนี้คือเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่เราก็ลดไปเลยนะคะเลือกนะคะ เนี่ย ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยถ้าอยากให้เขาแตกกอแล้วก็พุ่มใหญ่นะคะลดไปเลยค่ะ นี่ค่ะทำไปได้เลยนะคะอาทิตย์ละครั้งทำได้นะคะเพื่อน ทำได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ คือทำได้เลยนะคะอาทิตย์ละครั้ง เลือกต้นที่ทำท่าจะหมดปุ๋ยนะคะเพื่อนลองสังเกตนะคะว่า เนี่ยค่ะ ดูด้วยว่าต้นไหนที่กำลังจะหมดนะคะเรา คล้ายๆว่ามันจะหมดปุ๋ยแล้วนะคะก็เติมให้เขานิดนึง นะคะ ก็สังเกตนิดนึงนะคะเดี๋ยวเลือกไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเหมือนต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็คือไม่ค่อยแตกแล้วนะคะลดไปให้แค่นิดนึง แล้วก็ต้นนี้นะคะเริ่มจะเฉาๆนะคะ เพราะว่าทำไปก่อนแล้วเขาก็แตกแขนงขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ แต่ว่าคือมันจะหมดไปเราก็ต้องทำเพิ่มใหม่นะคะ อันนี้ที่เพิ่งทำดูนะคะดินก็ยังเขียวดำอยู่เลยเห็นไหมคะ จะดูสูตรเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เร่งนิดนึงนะคะ ก็สังเกตไปเรื่อยๆนะคะ ว่าต้นไหนที่เรา อยากจะบำรุงเขา ให้เขาแข็งแรงขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นนี้ที่ทำไว้วันก่อนดูนะคะ แต่ว่ามันติดอันนี้นะคะเลี้ยวนิดนึง นี่ก็เริ่มจะหมดปุ๋ยเลยนะเพื่อนๆต้องสังเกตนะคะเพราะว่า ต้นเนี่ยให้เห็นชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยทำคลิปแล้วก็แตกแขนงขึ้นมาเยอะนะคะ แล้วมันใกล้จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆต้องสังเกตด้วยว่า เนี่ยค่ะ ทำไปเลยนะคะ เนี่ยลดไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะลดไปเลย หน้าตาที่น้ำที่จะเอาไปรดนะคะเพราะว่าเราทำไว้สักพักเขาจะขึ้นฟองขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนเนี่ยละ ก็เหมือนแบบนี้เราก็ลดให้เขานะคะ นี่เหมือนแบบนี้เขาไม่ค่อยจะแตกใส่ไปเลยนะคะเนี่ย สังเกตต้นแบบนี้นะคะ ต้นที่ว่า เขาไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะคะเพื่อนทำใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ก่อนหน้านี้ก็หลายวันแล้วน่าจะหมดปุ๋ยเหมือนกันนะคะก็เลือกรดนะคะ เนี่ยค่ะ เลือกต้นนะคะ ว่าต้นไหนที่ เหมือนว่าต้นนี้ เคยทำแล้วเขาเริ่มแตกกอเยอะ มันอาจจะหมดแล้วนะคะก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเลือกต้นที่ว่าสมควร ที่จะ ทำนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงมานานเขาอาจจะหมดปุ๋ยนะคะก็เพิ่มให้เขานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ไม่ต้องรดเยอะนะคะเพราะต้นยังเล็กแค่ค่อยๆ ทำนะคะ เนี่ยค่ะถ้าต้นเล็กๆแบบนี้ ทำได้เหมือนกันนะคะ เขาจะแตกกอเร็วนะคะแต่เราไม่ต้องรดเยอะมากนะคะ ทำให้เขาเป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะ นี่นางใหม่ที่ซื้อมานะคะก็ทำให้เขา นี่ บำรุงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าทำยังไงต่อจากนั้นเราก็ต้องรดนะคะรดน้ำนี่รดน้ำนะคะ รดน้ำให้เขานิดนึง เหมือนคนกินข้าวนะคะต้องรดน้ำให้เขา เหมือนคนกินข้าวก็ต้องกินน้ำตามนะคะเพื่อนๆอย่าคิดว่า ทำเสร็จแล้วไม่ให้อะไรเขาเลยนะคะ เขาก็ต้องการน้ำเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็ต้องรดนะคะรดน้ำนี่รดน้ำนะคะ รดน้ำให้เขานิดนึง เหมือนคนกินข้าวนะคะต้องรดน้ำให้เขา เหมือนคนกินข้าวก็ต้องกินน้ำตามนะคะเพื่อนๆอย่าคิดว่า ทำเสร็จแล้วไม่ให้อะไรเขาเลยนะคะ เขาก็ต้องการน้ำเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็รดน้ำตามนะคะเพื่อนๆ ทำแล้วก็ต้องให้เขาดื่มน้ำนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เลี้ยงง่ายๆอ่ะ เนี่ยค่ะ เลี้ยง ก็คือแบบนี้เลยนะคะ ก็รดน้ำตามนะคะ เนี่ยค่ะ และนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำให้เขานะคะ ก็ ตีน้ำไปเลยนะคะ นะคะ ก็เปิดน้ำรดไปแบบนี้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ ตีน้ำเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเยอะๆ คือไม่ต้องเลือกกอแล้วก็ละลายน้ำเลยนะคะ เป็นถังเลยก็ได้ แล้วก็กะประมาณว่าไข่ ถ้าเราใช้ถังใหญ่ๆ เราจะใช้สัก กี่ใบกะประมาณได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ พอเขาได้น้ำอ่ะ มันจะ ทำให้เขาแบบ สดชื่นนะคะ เนี่ยค่ะ คือที่เลี้ยงก็จะทำประมาณนี้นะคะ แค่3อย่างนี้บอนสีสวยยกสวนเลยค่ะ คือทำ3อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆทำได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็ ประมาณนี้เลยจริงๆ ที่ทำก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเยอะนะคะ แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งเพิ่งจะทดลองซื้อมาแล้วก็เผื่อว่าเพื่อนๆอยากได้ถ้ามันโอเคเดี๋ยวจะ ส่งให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าลองซื้อมา เป็นเม็ด แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ผลไหมนะคะ ต้องลองดูก่อน แต่นี้ยังใช้สูตรนี้อยู่นะคะ สูตรนี้คือมันจะได้ผลไวแล้วก็เห็นเร็วค่ะ คือแบบพอทำเสร็จนะ แค่ 2-3 วันน่ะเพื่อนๆเห็นเลยว่า บอนเนี่ยมันจะสดชื่นมากๆเลยนะคะ เนี่ยแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย คือแบบมันจะสดชื่นขึ้นมาเลยล่ะค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็ นี่เลยค่ะ ทำสูตรนี้จริงๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำสูตรนี้ตลอด ที่เลี้ยงบอนมาที่ได้สวยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือหั่นได้นะคะ นี่ค่ะ หั่น <laughs> ทำเองนะคะเนี่ยชอบ เพราะว่าคนชอบเนี่ยคือไปใช้คนอื่นเขาไม่ทำง่ายนะคะ เราต้องทำเอง เพราะว่า เราดูแลเอง กลายเป็นว่าเหมือน เป็นหมอต้นไม้เลย <laughs> เพราะว่า วันหนึ่งต้องรดน้ำให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ จริงๆถ้าเรามีเวลาเราก็ตักรดได้นะคะ ตักรดได้เลยนะคะ นะ ก็ รดน้ำให้เขานิดนึงนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ ทำให้เขาสดชื่นนะคะ อันนี้คือปรับได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะเลี้ยงบอนแบบง่ายๆนะคะ ก็เลี้ยงง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลย อยากมีบอนสวยๆไว้หน้าบ้านนะคะสำหรับคนที่รักบอนนะคะ ก็เลี้ยงง่ายๆแบบนี้ค่ะ สูตรนี้เลย บอนสวย ยก สวนค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ